กลับมาอีกครั้งวันนี้ผมจะมา เล่นเกมเหมือนเป็นเกม ขายเอาชีวิตรอด ในบรูซ ในห้างใช่ ผมจะทำ วิธีผ่านของเกมนี้ เนี่ยตอนนี้ผม เราจะแปดรอบแล้ว อยู่รอด อย่างแรกที่ต้องทำก็คือ ไปหา อะไร ว่าคล้ายเทสเล็กอะเป็นก้อนเขียวๆแกนพลังงาน เอาไปเรา <coughs> หากระเป๋าก่อน ที่ผลิตกระเป๋า เนี่ยเทสเล็กอยู่จุดนี้ เลี้ยวซ้ายมาก็น่าจะเจอ เป็นโซนคิดเงิน ใช่ เราไปไหนเนี่ย ไม่หานะไม่เจอว่ะ เนี่ย อันนี้เป็นเรียกว่าอะไร นี่อันที่สองอยู่ตรงร้าน แกดเจ็ตน่าจะเป็นร้านแกดเจ็ต อันต่อไปก็อยู่ ตรงร้านหลังร้านขายปืน จำไม่ได้ผ้านี่แหละ เนี่ยหลังร้านขายปืนกันเลย เอาไป เราจะผ่านด่านนี้กัน แต่ตอนนี้หาที่ผลิตกระเป๋ามันคือผ้าน่าจะผ้า เป็นผ้า นี่ไงอันนี้ ครบ3อันแรกเป็นกระเป๋าได้ เดี๋ยว เอาไปยกเพื่อนเนี่ย มันจะได้ ไปเราด้วยอยู่ไหนกันน่ะ เฮ้ยมันอยู่ไหนกันวะ ยังสร้างอยู่สูงกว่า สูงกว่าได้เปรียบ โอ้ย สูงเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เราไม่มีไฟอ่ะ15เลยอ่ะ มืดแล้วทีนี้ เขาอยู่ไหนกันหมด มืดละ รอคืนต่อไปงั้น ไม่มีใครมาหรอก <coughs> เล่นจนช่ำชองอ่ะตอนนี้ อุ้ยคนออกเต็มแล้วว่ะ ออกไปเลย ผมช่วยไม่ได้ว่ะออกยังไง ไป เอามากระลา เดี๋ยวเผื่อได้ใช้ โอเคเอามา เราจะผ่านได้ไป ไปก็อันนี้ทิ้งกัน ขอมา นี่ก็จุด จะอยู่ประมาณ เฉียงมาด้านนะเฉียงมาจากร้านปืน จุดนี้นะเป็นร้านเป็น จ่ายกระแสไฟฟ้ามาจากตรงไหน นี่เอาใส่ให้ตรงล็อกตรงแต่ละสี เรียบร้อยเสร็จ <laughs> ที่เดี๋ยวเราก็รอ หน่วยนะ แล้วก็จบโอ เคนี่ก็ จบไม่รู้ภายในกี่วันเดี๋ยวดู โอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่รอด โอ้ยทำไมขึ้นไม่รอดอ่ะ Oh my gosh มันก็สั่นนะ โดนฉันแน่ อุ้ยแต่มันเยอะนะ ขอหยบก่อน อุ้ย เรามีอะไรด้วยแมงกุจิ นี่นะแล้วอ่ะเอ้า ต้องหันกลับสิ มาดี อุ้ยอุ้ยอุ้ย เกิดโทษผมมาจอด อึ๊ช โอ้ย มาหลังผมอีกโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย โดนกับดักตัวเองเลยอะ หันหน้ามา แล้วล่ะโอ้ย ค่อยกลับมาแล้ว หนีก่อน ขึ้นไป โอ้ชาหลบแล้วรอดรอดมา รอดละ โอ้ใช้ได้เลย บอกไม่รอดแล้ว มาไม่ได้หรอก โอ้โห อย่างเยอะ โดนผมละโดนเหลี่ยมแล้ว นี่ดีนะเรียบร้อย โอ้โห ชนะละเอานี้จบมันเดี๋ยว ควรหาดอกใหม่นะเราคิดว่า ดอกจะพังอีกแล้วเนี่ย ทิ้งดิ นี่เอาดอกมาเลย เราควรเติมเลือดให้เต็มน่าจะ ได้ประมาณเราใส่ เนี่ยเปิดตรงนี้สำนักงานผู้จัดการ สแกนเรียบร้อย เรียบร้อยได้แล้วอันนี้เก็บไว้ ถือไว้ นี่ไงมียาอยู่ ไม่ได้ใช่ นี่ก็เก็บไว้ เราไปเปิดอันนี้นะ แล้วจบละ มันจะ5 วันจบอ่ะ ไม่ต้องนานหรอก อ่านเกิน เอาแล้วก็นี่แล้วก็มาตรงนี้มาที่จุดเก็บเธอสีเขียว นั่นแหละจบละ จบละ โอ้โห แป๊บเดียว ไม่นาน แล้วก็มาปิดไอ้สัญญาณแจ้งเตือน เอาเรื่องต้องดูนี่ก่อน บอสมาแล้วยิงไม่ตายด้วยนะบอสนะอย่ายิงเลยยิงวิ่งพุ่ง ยิงอีก ต้องยิงอย่างเดียว เสียงมันเริ่มมาแล้ว ทำตามที่ผมมาเลยนะ มันมีบ้าน มัน4 จุดได้4 จุด หรือ5เนี่ย เอา5 5 นับเลย 5 จุด โอ้ย โอ้ย ฆ่าทิ้งว่ะไม่งั้นยาก ไม่งั้นเคลียร์ยาก โยกโยก โอ้ย โอ้ยเรียบร้อยหมดโอ้ย มันมามันมา เดี๋ยวละไม่นะ มาทางไหนวะ หายตัวไปละ โอ้ยทางนี้ก็โดนว่ะ มีแต่ต้องสู้อ่ะ โอ้ยไม่เห็นเราเห็นผมไหม เนี่ยเห็นผมอีกโอ้ ไปปิดอันอื่นก่อนดีกว่า ยากแล้วเนี่ย อย่ามาเซอร์ไพรส์นะขอร้อง สุดท้ายละ <coughs> เรียบร้อยหมด รีบไปที่ประตูทางออกเร็วๆเดี๋ยวแม่งมาเจอแม่งวิ่งพุ่งมาโอเค วันช็อตเลยนะ โดนครั้งเดียวตุย เนี่ย อ๋อนี่ละเดี๋ยวไม่ได้กิน เดี๋ยวอยู่ข้างหน้าแล้ว อิสรภาพ โอเค จบ ภายใน5 คืน อ๋อ ไปที่ล็อบบี้เหรอ โอเค นี่มา9บริเวณละ งั้นผมว่าขอจบ ภายในคลิปนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ ต้องรอติดตามคลิปหน้าว่าผมจะทำอะไรต่อก็ยังไม่รู้เหมือนกัน <laughs> บ๊ายบายอ่ะ โอ้